ลืมกดอัดคลิป โอ้ my god ผ่านไปแล้วห้านาที สกอร์หนึ่งต่อห้าไม่เป็นไรคนดูย้อนหลังก็ดูเริ่มจากคลิปนี้แล้วกัน ทำการรีมาได้กันไปสเปียร์ยัดลงต่อที่เดนแจ็คกี้
Radiant's bottom tower is under attack.
ลืมกดอัดคลิปนั่นเอง ไม่เป็นไร ขอบคุณสิบดาวจากคุณเป้พัทวี
Radiant's bottom tower is under attack.
ขอบคุณครับ ชิบุชิถอยไป ทีมย้อนกลับมาใส่ด้วยมาสล็อตยิงเชือดนิ่มๆสกอร์เป็นสองต่อห้า ไล่ตามกันอยู่ เค ที ซี and Friend
Dire's bottom tower is under attack.
มาได้ตัวของมูเบล รีมานาให้แจ็คกี้ต่อรีคูดาวซะด้วยโดนตีได้อีกละรอบ โดนตีมาเป็นข้อเลยไปดิ้งไลท์ผลักนั่นวิลเลเจอร์ไว้ก่อน ลีอาจจะมีโดนตีย้ำอีกทีไหม คูดาวรีโหลดมาเรื่อยๆคูดาวสิบวินาทีพระผู้ชัดผ่านเข้าไปโดนตีไม่โดนทางด้านตัวของดิไซวอล ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ก็เงิน สองพันสามร้อย เทียบกับนั่นเปียเลสเงิน สองพันแปดร้อย ห่างอยู่ ห้าร้อย เลยทีเดียว มีไรเข้ามาต่อสปีดเหยียบลงไปก๊อปปี้หน้าตัวของฝั่งเลอแชกมาด้วยเหมือนกันภาษาญี่ปุ่น เหมือนจะพุ่งเข้าใส่ด้านเปียเลสหรือเปล่าแต่ไม่ทัน เปียเลสถอยออกเป็นแล้ววิลเลเจอร์ก็วางซ้อนไม่อยู่จังหวะไม่ทันทุกที ด่านบนนี้ไปดิ้งไลท์ใส่เข้าไปซิลิเชจับล็อกไว้ต่อด้านเอเมซอนสเปียร์ทิ้งไว้ก่อนอีกทีเอเมซอนตาย เคเรียนได้มาเป็นโกลเพสแล้วก็แบนเอเวอร์สกินของนั่นเปียนั่นเองที่มาสล็อตเกียร์เคเรียนทิ้งไป แย่จริงเลยนะ โดนตัดเคเรียนไปอย่างนี้เลย ซิลิงเชนล็อกไว้ไปโดนครีแจ็คกี้ โผล่มาจากด้านหลังนี่กดบินเราจะถอยได้เปล่าเลมเมนกระแทกเข้าไปที่ด้านดิเซบอลดิเซบอลตายเพราะว่าชัดไปก่อนตาย เลมนั้นทิ้งไว้ด้านหลังแจ็คกี้ว้าวกลับไป
Dire's left fortified.
ส่วนด้านตัวของมอร์ฟิงเก็บตังค์ซื้อขวด หรือว่าจะเป็นเพาเทรดน่าจะขวดก่อน เซลิกเชนจับล็อกไว้และสปีดเอิร์ธเหยียบลงที่มา มาสเปียร์ไปแล้วก็ตาย ทางด้านโดนแจ็คกี้ข้ามไปคิลลี่สปรีและได้ทำว่าท็อปเลนไปเหมือนกันกดกันยับยับเลยกลิปยัดกลับมาที่เคียวคิมฟิชเชอร์ไปสองแต่ยังถอยออกลำบากเวฟบอกใส่เข้าไปโทเทมยื้อต่อปั๊มเมจิกสติ๊ก และเคียวโอ้มิสไปดอกนี้ โทเทมโยกหลบเดส
Radiant's courier.
ตีเคเรียไปก่อนตายแล้วกัน
Just following orders.
ทางด้านโลของฝั่งแจ็คกี้ เข้ามายาวๆไปโดนตีไม่โดนนั่นวิลเลเจอร์ ด้านตัวของเดสออกมาเจอแมงโก้ทรีเก็บแมงโก้ทรีไปเอาไปปลูกที่บ้านเพื่อปั๊มแมงโก้นั่นเองหรือโอ้ ที่แกปลูกตรงนี้กันเลยทีเดียวได้ใจจริงๆ อยู่นำอยู่ สอง เค ทางด้านโอ เอ็ม จี Trust ชุกุชิเข้ามาทันเดอร์ไซด์ก็ลงไปที่มาสล็อต มาสล็อตหน้าแนบรู้กันไปทางด้านมาสล็อตตายหรือเปล่าตาย ลาก่อนมาสล็อต สกอร์เป็นสี่ต่อแปดไปที่ไกลยับต่อชักกระชอดบุกมาเป็นติดถึงด้านตัวของเอเมอร์สมิธ เลมนั้นกระแทกเข้าไปตียังมาต่ออิลิมิเนตเวฟมาแล้วก็ข้ออีกหนึ่งที ดอมิเนติ้งของนั่นแจ็คกี้นั่นเอง เวฟฟอร์มฟังกันต่อภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น power tread ก่อนยังไม่ได้เป็นขวด หรือมีขวดแล้วไม่มีขวดเป็น power tread ก่อนนั่นเอง ลูกตรงนี้นี่แหละได้ใจจริงๆไม่ต้องเดินไกลแล้วได้ vision ด้วย พอยังไงเสียต้องบู๊อย่างเดียววางพิกกันลงไว้หน้าแนบรู้ไปก่อนเธอเขียว ยืนง้างมาฟิชเชอร์ยืนไปสองชักก็เฉิดผูกมาไม่ติด เบนเยอะกลับมาเช่นนิ่มหรือเปล่าเดบลิกเปิดไว้แล้วก็ง้างจากสปินเอิร์ธยังไว้ก่อนฟิเลตบดเข้าไปที่เดส เดส เดสเดสแน่นอน เดี๋ยวฟิเลตจัดการไป สกอร์เป็นสี่ต่อสิบสี่คิวเป็นของนั่นเอฟจีทัน และเงินนำอยู่ สอง เค เลมนั้นถอยออกไปแต่ไม่ได้แท็กยิงใส่ด้านแจ็คกี้ แจ็คกี้เก็บมาเป็นมัลติรูน แต่นี้อ้อมพันมาเก็บมัลติรูนมาเหมือนกันฟิเลต ถอยลดมาก่อนอีกหนึ่งครั้งซึ่งนั่นวิลเลเจอร์ เก็บตังค์ซื้อนั่นเฟดบูท ได้ตัวของเปียก กำลังจะขึ้นเป็นดิฟเฟอร์เซอร์เบดอีกครั้ง เพื่อเป็นดับเบิลหนืดไว้แล้วก็ตี ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้เป็นอย่างไร เก็บตังค์ซื้อนั่นเมจิกวาด เพื่อเก็บชาร์จเอาไว้ teamfight เพราะว่าเรื่องน้อยปั๊มขึ้นเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวบลิกเผามาเคลือบ tower ไว้ก่อนทางด้านทีม เค ที ซี เค ที ซี วับลงมาหนึ่งวับลงมาสองวางฟิกลงไว้แล้วก็กลิบแต่หลุดนอกรั้วไปต่อแจ็คกี้ยังไปเหยียบสตาร์ติกซองแจ็คกี้เล็มนั้นออกไปได้วิววิวขึงไว้ไม่ทันหรือเปล่าถึงท่านอยู่บูเบลที่เซเบอร์ที่สวย แล้วก็ไบดิ้งไลท์ผลักไปเจอชูกุชิปัดเข้ามาโมงไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงย้ำต่อคิลลิ่งสปีดก็นั่นเปียก เปียกเข้าไปสามตัวติดกันตายเป็นหนึ่งเท่านั้น สกอร์เป็นห้าต่อสิบแจ็คกี้โดดเข้ามาใหม่อีกครั้ง ทางด้านภาษาญี่ปุ่นเราเก็บลูนาทีที่สองหรือเปล่า ภาษาญี่ปุ่นเจอรัชเป็นนาทีชุดเบดเลยเป็นม็อบฟิชัดการ ตัวของมาสล็อต
Something good happening to Radiant's middle tower.
มาสล็อตไฟเออร์ไฟกำลังจะได้บูทฟาร์มแล้วเบสทัมมิ่งของ บูทฟาร์มแบทไรเดอร์คือ สิบถึงสิบสอง นาที แล้วก็กำลังจะได้บูททราเวลนั่นเอง ตีในคลิปป่าไปก่อน มาเก็บตังค์ซื้อบลิงอัพเบอร์เซียแล้วก็เป็นทางด้านตัวของวลาดิเมียร์ฟิลลิงนั่นเอง ด้านล่างลุยกันต่อวอลซิตี้ลงไว้ โอเล็กขอก็มาต่ออีกทีรอบนี้ไม่มีเครื่องบ้าน
And over here, Radiant's top tower.
ป่านี่ราบกันเลยทีเดียวไม่รู้โดนอะไรไถมา มาสก็มาแล้วอารีนาบัตรครอบได้สือหรือเปล่าต้องรอดูไม่มีใครอยู่ใกล้เลยเลมนั้นถอยไปได้แจ็คกี้อารีนาบัตรไปโดนด้วยแจ็คกี้ด้วยสเปียร์มาแบบแม่นๆเพราะว่าช็อตยับต่อแจ็คกี้ได้รีมาหน้าไปกระโดดตียับอีกทีก็รีมุกบาดแจ็คกี้ไม่ได้วางด้านโดของเลมนั้นไว้เพราะว่าเลมนั้นหมด ใส่ซอมลงไว้ที่ด้านเปียเลตเปียเลตเจอพาวเวอร์ช็อตไปและเปียเลตตายสกอร์เป็นเจ็ดต่อสิบ ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เค ดี ซี ได้เพิ่มมาอีกสอง kill
Under attack.
Balance in all things.
อัปเดตสวยสำหรับทางด้านโดของ ฝั่งอารีนาบัตนั่นเอง
Think I
และยื้อให้มอฟฟิงฟาร์มอย่างงี้มอฟฟิงเงินขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดีไซเวล สวยออกไปก่อน กับจะได้ตัวของเปีย อีกได้เบรดมาหนึ่งอันกำลังจะได้เบรดอันที่สองเพื่อเป็นดิฟูเซอร์เบรดนั่นเอง ปฏิทานแน่วแน่จอทาวเวอร์ด้านล่างกันอีกครั้ง เอ็ม จี ทัช มาดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าในรอบนี้ เออเชคเกอร์ของไวมากได้บลิงแล้ว เออเชคเกอร์อันติพร้อมไอโคสแลบ ฝั่งด้านมาสล็อตบีบเข้ามาเดสจะสวนได้หรือเปล่าเดสก็รอรีโหลดอยู่สำหรับเนสแตติกสตอม
Radiant's bottom tower is under attack.
สายญี่ปุ่นเงินตามติดถึงด้านโดของฝั่งเอมเบอร์เงินดีอยู่ด้วยเช่นกันในฟรีฟาร์ม
Did Radiant's bottom tower just fall?
อันตรายมอฟฟิง
Don't answer that.
เล่มนั้นทิ้งไว้แนวหลังซึ่งแจ็คกี้ ก็จะฆ่าอย่างเดียวจะฆ่าไม่ได้หรือเปล่าถึงด้านเอ็มจีชาร์จ เค ดี ซี เปียก เลเวลเก้าอยู่
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to
อยู่ที่หน้า โพสต์กันต่อไปนั่นฟิเล่
Dire's top tower is about to fall.
วางเซน ที่พร้อมกันใจตรงกันยิงเซนที่ทิ้งกันไปเลยแล้วก็เซนที่อีกหนึ่งอันพวกนิดหน่อยสไตลิสซอเปิดมาวิววิวกึ่งกันไว้เดสไตล์เพราะว่าช็อตลงสองเวียเลนเลือดน้อยมากเบบี้ลาเซอร์กองไว้ที่ด้านของฝั่งเปียกเปียกตายทางด้านวิลเลเจอร์ก็ไม่รอดเวฟฟอร์มถอยออกไปภาษาญี่ปุ่นบอกว่าไม่ไหว เอ เอส เซฟอารีนาเอาบัตรไว้ทีมไฟต่อไปสปีดเหยียบลงเอ็กโคสแลมเปิดเข้ามาสเปียร์ทิ้งลงยับต่อภาษาญี่ปุ่นยังไม่ตายแต่เป็นยังไม่ปอดซิลิเชนจับล็อกไว้ต่อแล้วก็เปิดอารีนาบัตรเปิดเข้ามาอีลิมเนตเวฟไปเจอไปดิ้งไลตีไม่โดนและฟิเชอร์เล็บมันกระแทกกับไปสอบภาษาญี่ปุ่นเวฟออกไปทางด้านตัวของมาตายโทเทมยัดลงต่อภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รอดน่าจะทีมไว้เลยในจังหวะนี้ของ เค ดี ซี แอนด์เฟรน จังหวะจะถอยก็ไม่ถอยโดนยื้อไว้ก่อนจาก เอ็ม จี ทาร์สตันเยอะเหลือ เกิน
Do Radiant want their middle tower to fall?
ตายหมด ดงทีมไว้โฟร์แมนไว้ ได้เงินมาพันเจ็ดกันเลยทีเดียว ว่าสองเซนที่ลงไปหมดแต่ดีเซนที่แต่ก็โดนทลายโพซิชันไปเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามั่วหรือว่าเป็นแผนแต่ก็ได้ผล แน่นอนจริงๆ ด้านของฟิเลตจะขึ้นเป็นต้นขยะแล้วก็บลัดสโตน ฟิชเชอร์ไปแล้วก็โทเทมยัดต่อสปีดเหยียบลงพอสว่าระเบิดไปไทม์แลบย้อนได้ทันเพียงเจอไซโคนขึ้นยัดต่อแต่ก็ไม่ไหวจะเคลียร์มันโทเทมยัดลงไปต่ออีกที มีดันหรือเปล่ามีดันอยู่แล้วก็เผาได้เปียกเปียกตายคิลลิสปีของนั้นเปียเลส ลิมนั้นเธอมาแจ็คกี้ว้าวกับฐานไปเต็มเลือดแล้วค่อยมาใหม่ เล็มนั้นเหลืออยู่หนึ่งชาร์จเอมเบอร์สปิริต เวฟฟอร์มยกถอยออกมาต้องฟังกันต่อเอาเช่นกันก่อนหรือว่าจะเป็นแมตเตอร์ไซด์น่าจะเป็นแมตเตอร์ไซด์ก่อนมอฟฟิง ฟิชเชอร์เข้าไปที่นั่นมา ซิลิเชนจับล็อกไว้โทเทมยัดลงต่อเอเมดอสไตล์ใช้กระจัดผูกมาที่ด้านของโคโต้ รีมานาไปใส่นั่นแจ็คกี้แจ็คกี้ย้อนถอยออกมา บัตเตอร์เดส
Dire's middle tower is under attack.
อ้อมาต่อภาษาญี่ปุ่น ว่าอย่างไร
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ภาษาญี่ปุ่นก็มีเป็นเพาเซต
He's wrong.
แล้วก็ขึ้นเป็นด้านตัวของมันสไตล์ ได้ยาชามาแล้วหรือเปล่าภาษาญี่ปุ่นได้ยาชาแล้วโมบิลิตี้สูงกันเลยทีเดียว ไอเทมมาเป็นโกลโบที่ดอกมา Increase Damage เวทสันด้วยเลือกแช็กจะใส่หรือเปล่าหรือเป็นอาเคนรีก่อน ส่งกลับบ้านกันไป นึกว่าจะ Increase Damage เวทอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ Increase เป็นเป็นลดกันเวทของฝั่งศัตรู
Dire's Top tower has some radiant shaped problems.
เดบลิกเผา tower ตุน ไปด้านล่างเก็บเครื่องไว้ใช้
Radiant's bottom tower is under attack.
tier สามดีกว่า คิดว่าอย่างนั้นสำหรับนั่น เค ที ซี
Is Dire going to let that middle tower fall?
tower tier สอง ก็ลดไปครึ่ง
Shex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
หลอด ยังไม่โผล่รอ cooldown เดบลิก ต่ออีกรอบเลิกเช็คสปีดเอิร์ธ
And he's wrong.
ถางป่าไป
Dire's middle tower is under attack.
ก่อนอีกทีเผื่อว่ามีใครซุ่มอยู่ไม่มี ฟอสวอร์ดเช็ค high ground ช่วยเช่นกัน power shot ไปเรื่อยๆทั้งด้านตัวของดิไซวอล
Radiant's bottom tower is under attack.
เงินนำอยู่ เจ็ด เค ทางด้าน เอ็ ม จี Trash
Is Dire going to let that middle?
เดบลิกเผา tower ไปแล้ว tower แต ก
Radiant's bottom tower has fallen.
ทางด้านตัวของฟิเลสย้อนกลับมากับนั่นแจ็คกี้นั่นเอง
Dire's top tower is under attack.
เก็บด้านตัวของอาร์เคลูส item มาเป็นลิงออฟอาคิราวีเวอร์ของดีแต่ใส่คลัมซี่เน้นไว้ก่อน เอาไว้ขึงแล้ว
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ก็ตี ได้มาแล้วดิฟโซเบสสิบแปดนาที ช้าแต่ชัวร์นะจ๊ะ เงินของมอฟฟิงก็พุ่งมาเป็นพันหกเลยทีเดียว จากการผ่อนเกมลงของด้านด้าน เอ็ม จี Trust วางสวอร์ดมองเห็นด้านภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นรีเลือดไม่ทันและภาษาญี่ปุ่นก็อิลิเมตตายไป ภาษาญี่ปุ่นกำลังเล่นตังอยู่เลยโดนฆ่าแบบง่ายๆปากเอาสวอร์ดได้ไฮกล่าว ขอบคุณคุณก็เกียร์สองร้อยดาวขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โดดที่เป็นหนึ่งทีแล้วก็ถอยมาสำหรับท่านแจ็คกี้ใช้กันจัดผูกมาไม่ติด ได้มาเป็นผึ่งกีฟิลเลส
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
โอ้ my god เอาสวอลลงไว้ปุ่มเบลประเด็นสวอลเข้าไป มีเอาไว้ถึงไว้ก่อนเอ็กโคสแลม แล้วถึงด้านตัวของฝั่งคิวฟิชเชอร์ไปสี่เป็นไส้จริงๆตีใส่ด้านเปียกเปียกทำแหลบไม่ได้เล่มนั้นกระแทกเข้ามาต่อตีใส่ด้านเอมิดอสเอมิดอสก็ตายดับเบิลคิวแล้วนั้นเดสครับผมเดสจะรอดหรือเปล่าเดสก็ไม่รอดตายไปสามตัว ทางด้าน เค ที ซี and Friend Oh my god เงินนำอยู่ถึง สิบ เค ก็เลยทีเดียว ไอเทมของด้านเลอแชกเป็นบลัดสโตน เดบลิกเปิดมาเฟเลน
And over here,
เผา tower กันไป
Radiant's top tower. Top tower.
แต่ตัวของฝั่งมอฟฟิง มอฟฟิงก็ เพิ่มเวฟฟอร์เรส มาก่อนอีกทีเงินพันหกอีกเหมือน
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
เดิมได้แวมเบรสเพิ่ม เติมเข้ามา ปรับอีเจเต็มเต็มข้อกันเลยทีเดียว เยี่ยมจริงๆ เขาจะไหวหรือเปล่าต้องรอดูกันต่อไปเปียก
Radiant's top tower is under attack.
เปียก เก็บเงินซื้อหน้าตัวของ บี เค บี
Radiant's top tower?
เปียกได้เรื่องได้ราวอยู่ ไอเทมก็เยอะอยู่แต่อยู่ที่ setup ได้ดีแค่ไหนฟิเชอร์ทำมอฟฟิงไปมอฟฟิง reset ไว้ก่อนแต่เจอซินวัสเซอร์นั่นเองต้องระวัง สายยงยาวระยางซิลิเชจับล็อกไว้ที่มอฟฟิงครั้งอันนั้นดิไซด์ผ่าเข้าไปภาษาญี่ปุ่นถอยออกมา ชักกันช็อตผูกไว้ทำแลบย้อนกลับมานั่นเปียกเปียกค่อนข้างเจ็บต้องถอยไปก่อนจะง้างฆ่าเปียเลตได้เปล่าเปียเลตตายไหมเปียเลตยังไม่ตายได้เป็ดกดล่องมาแล้วกดแหวนเขียวเพิ่มเลือดมาต่ออีกทีเปียกตายดีไซน์วอลตายแล้วก็นั่นเดสก็ไม่รอด double kill นั่นแจ็คกี้ โดนตีได้เรื่อยๆเลยเพราะว่ามีคอนโต้รีคูดาวรีมานา ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ต้องกำหมัดอดทนกันต่อไปเพื่อที่เอาไอเทมแมนเตอร์สไตล์ ไอเทมเบิกทางก่อนที่จะเป็น บี เค บี แล้วก็ช็อตกัน ไล่ไปหลายสเต็ป เอ็ม จี ทัดพยายามจะโถม
Hmm,
ไฟยไฟมาเฟมิงลาโซ่ล็อกไปที่เต็มๆนั้นมามาเจอสปีดเอิร์ธลงไปหรือเปล่าเรียบร้อยเลยทีเดียว เงินนำอยู่ สิบหก เค เอ็ม จี Trust โอ้ my god ใส่กดเซตอัพไว้แล้วก็สปีดเอิร์ธมาแบบนิ่มๆซิลิงเชนจับล็อกต่อละลายเปียกตายลงมาตอนหน้าต่อตาเขามีเอลสวอร์ดอยู่แล้วก็เซนทรีนั่นเอง ขบวนชัดย้ำกันต่อไปเปียเลตยังไม่ตายปั๊มแวนเขียวกันอีกแล้ว มีปัสโตนปัสโตนขึ้นไปเป็นสิบแปดชาร์จเซนที่วางลงไว้จะดีวอร์ดทิ้งชักก็ชัดผูกมาไม่ติดเซนวัสเซลเผาไปที่ดิสไซวอลโดนตีย้ำอีกรอบหรือเปล่าซิงเชนผูกมาไม่ติดแจ็คกี้เรียงคอมโบผิดพลาดกันนิดหนึ่ง
Middle tower has fallen.
แล้วก็ถอยออกมา เงิน สองพัน แล้วอีก สองร้อย เท่านั้นจะขึ้นเป็นทางด้าน Ultimate Off เก็บ double damage มาเติมขวดกันต่ออีกที ปั๊มขวด ปั๊มขวดปั๊มขวด ปั๊มขวดกันไปแล้วก็ double damage ใส่ขวดกันมา ปั๊มแวนเขียวยังมาต่อทำแบบย้อนเข้าไป เฟเชอร์เข้าไปที่ด้านนอกของกลางมาแล้วก็เหยียบลงย้ำต่อไอโคสแลมมาสองเลยคิวเทสซ่าจริงๆพีโอวีคอมโบกันไป ตายไปสามตัวและสมที่สี่ภาษาญี่ปุ่นรีสเตนสู้ไม่ไหว monster kill double kill ของเลือดแจ็คกี้เลยโอ้ my gosh เงินนำอยู่ ยี่สิบ เค นั่น เอ็ม จี Trust ไปเข้าแกร็บคอมโบชุดใหญ่จากด้าน เอ็ม จี Trust นั่นเอง และเชคเกอร์ก็โหดร้ายเหลือเกิน stun ไปแบบไม่หยุดยั้ง โชว์ก็มาจากเฟรมิงแลส โซแต่ไม่ทันกดวินรันถอยไปได้ดิเซวอล
Radiant structures are fortified. Dire structures are fortified. Do Radiant want their middle tower?
ขอบคุณ support จากคุณ คุณเจทีเฟรม จิกรู support มาเดือนที่หกขอบคุณครับจิกรู เฟมิงแลสโซ กลิบย้อนกลับไปแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีมาสไตล์ไปนิวเมต้ากันเลยทีเดียวซิลิงเชนจับล็อกไว้ที่ดีซัปเตอร์ วางสวอตเทวิชั่นกันไว้ก่อนสำหรับนั้นเคดีซี แปะบ้านกันต่อเนื่องรอคูดาวของเดบลิกใช้กระจัดผูกมาคู่แล้วก็วางเซสแตกสตอมย้ำลงไปเวฟฟอร์มเข้ามาภาษาญี่ปุ่นยิงยิงย้ำต่อมีฮิวให้เหรอเนี่ยสปีดเหยียบลงไปต่อที่ทางด้านของมอฟฟิง ดับดีไซน์ผลักไปที่แบลเลเดอร์ซิลิเชนจับล็อกต่อได้หรือไม่ทางด้านแบลเลเดอร์มาสล็อตตายอีกด้านของบาแรกยังมาต่ออีกที นั่นแจ็คกี้เตะยังกันไปเพราะช็อตพันเข้ามา ชูบุชิก็มาต่ออีกครั้งทางด้านเปียก เล่มนั้นถอยก่อนแจ็คกี้
Radiant's bottom tower is under
เดบลิกเดบลิกเปิดกันไปฟิลเลต แบนเดอร์เคียวง้างมาจะฟิชเชอร์หรือเปล่า ชูบุชิอ้อมไปก่อนหนึ่งที ฝั่งนั้นดีไซน์วอลว่ายังไงต่อ เขาก็ต่อไปอีกหนึ่งครั้งหรือไม่ กลิมย้อนกลับมาก่อนอีกหนึ่งกระสปินอตเหยียบลงไปที่ได้วิลเลเจอร์ฟิชเชอร์ลงย้ำต่อแล้วก็โทเทมฟาดลงหน้าที่เดดิไซวอลดิไซวอลตายเอฟฟอร์เข้ามาใส่คนขึ้นไป แล้วก็แปลงร่างเป็นน้ำมันสวิตกระโดดตีไปหนึ่งทีฝั่งนั้นแจ็คกี้ก็ตีเหมือนกันและแจ็คกี้เล็บนั้นถอยออกมาประดิษฐ์ซอเข้าไปที่ฟิเลตฟิเลตปั๊มแบบอีกแล้วเวฟฟอร์เข้ามาที่แจ็คกี้แจ็คกี้ตายคิวดูอีกแล้วเอ็กโคสแลมไปเต็มหน้าที่เปียกแล้วก็ดิไซวอลดิไซวอลตายกับเปียก วีเวอร์แล้วก็เรวิเลเจอร์จับเล่าลงไปเซนมอฟปิ้งภาษาญี่ปุ่นตายที่พุทคิวนั้นฟิเลตฟิเลตขึ้นไปยอดก็ไหลฆ่าไปสิบสองตัว ใส่คนขึ้นเซตอัพย้ำต่อแล้วก็คลิปย้อนกลับช่วยได้หรือเปล่าไม่ได้เอเมสซอสตาย ดับเบิลคิวนั่นคิว นิวเมตานิวเมตากันเลยทีเดียวภาษาญี่ปุ่นคุยกับทางด้านบาง พอโซว่าเคลียร์กันไปต่อฟิเลต ตามต่อมาเรื่อยๆเดี๋ยวบริกเผาเข้าไปต่ออีกที
Jack thinks Radiant's bottom tower.
ไปแบ็กกลับมาด้วยเอเมนดอส ไหลเข้าไปแล้วพอโซว่าระเบิดยับต่อเนี่ย น่าจะไม่ไหวเชิญเข้าไปที่นั่นเอเมนดอสสปินเออร์เหยียบลงต่อ ปั๊มลงไปจังหวะนี้สตาร์ติสตอมสวนมา เอเมนดอสตั้งโล่ไปแล้วก็ละลายไปเหยียบไฟของนั่นแบทไรเดอร์นั่นเอง วามิลงมาใส่ญี่ปุ่น ไปเหยียบไฟทีก็มีดิบินหนึ่งไฟที่นั่นมาสลอส พาวชาชักกันช็อตสองเวฟมาต่อใส่หน้าดอกเฟเลเจอร์วิววิฟโทเทมอัดเข้าไปที่ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นตายอีกแล้ว โอ้ no เปิด บี เค บี ไปแล้วเดบิลิกเผาไปยับต่อใส่ได้ตัวของฝั่งวิลเลเจอร์วิลเลเจอร์ตาย เฮลสเปซครีเอทเฮลสเปซครีเอทต่อเนื่อง เผาทางด้านบาแรกแตกไปบาแรกเสียไปหนึ่งบาแรกเสียไปสองแล้วก็ จี จี Well Play ยี่สิบหกนาทีจบเกม สองศูนย์ด้านทีม เอฟ จี Touch Motivate Touch ก็ยังไม่แพ้ในรอบสองนี้ ชนะไปเก็บแต้มเต็ม สองศูนย์ เลยทีเดียว ขอสู้กันต่อไปสำหรับ เค ที ซี and Friend เป็นกำลังใจให้ My gosh อยู่สองต่อเก้าฆ่ากันยับเลยทีเดียวทางด้าน Motivate Touch Gaming Motivate Touch ใน Fearless Motivate Touch ก็ทำตาม timing ได้เหมือนเดิมตี Tower combo โคโต้ของ Ember ก็ยังดีอยู่ โดดตีรัวๆทำ damage อย่างต่อเนื่อง ปิด timing กันไปนั่นเอง สำหรับทางด้านของมอฟฟิงก็เงินดีอยู่นะ แต่ว่าทีม คนอื่นๆสำหรับตัว support กับ offlane ไม่ไหว offlane ตายเยอะมาก บีเวอร์ก็ของเยอะนะ แต่ว่าดิวิโซเบช้าไปนิดนึง เพราะว่าต้องไป gank แทนทางด้านมอร์ฟิงเป็นเก็บเลเวลคู่กันไป ซึ่งน่าจะเสียเปรียบในจุดนี้นั่นเอง ตัวเซตมีหมดแล้ว Oh gosh จบเกม สองศูนย์นะ เอ็ม จี Touch